นาเรียกนาเรียกคุยครับครับเชิญในสภา,<น>าเลยครับน้าเรียกคุยครับไม่มีเลยพี่ทหารบกทหารอากาศทหารเรือครบ ลองไปฆ่าไม่ให้หมดดีเทปได้อยู่แ <Abby> ล <at> ้วพี่เท ah ียร์แม่ขนพร่มอาดัปท่าเราโดนกวาดบอค่าอยู่เราโดนกวาดเดียวดีดีกวาดบอค่าอยู่เขาต้ับมาในฐรผ่านนะผ่านนี่มือนไรอะไรกาเซียนหรือเปล่านั่นไอกวาดบอค่าอยู่กวาดบอค่าอยู่เท่าดี ไหล่าสุดพวกกูเพิ่งเก็บแชมป์ดูทั่วที่พวกกูชูไว้มาเดียวพร้อมจะเก็บแทงดูเงินพวกกูในแบงค์มึงดูเพื่อนพวกกูในแก๊งดิพวกกูมีดาววัดดูไว้ดูไวยเฮ้เฮ้เฮ้ดูไว้เฮ้เฮ้เฮ้ดูไว้เฮ้เฮ้เฮ้ดูไว้สัสพวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอย่างอื่นด้วยจะต้องเป็น พวกกูเยอะเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัพพุมึงก็ตูวเด็พวกกูเป็นจำไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นใจหนึ่งผู้ใดมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกีกันที่โดนพวกกูเยอะเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัพอยากจะพร้อมนำทัพอันหลงคอยเป็นกำลังซับแต่สุนจอนนี่เป็นพันนัดอันลอยหัวกับบ้านพร้อไม่ต้องมีคนมาซับพอร์ทในกาบปากกิงกูคัดออกสมโมโอจีปะททาปอดเจอไหนรอดั่นไม่นะ นีกูไม่ต้องประจอกจะมีปัญหากับกกูต้งแต่งานจไม่ต้องอยรู้จักไม่ต้องเจพรากูขายดูที่วอรเขามาหร่อยูที่จอกูพร้อมที่จะลาทุกังวัดพืได้แจมาบอกของามึงจไม่ใช่เงินไม่ใช่ตองเจ้ามีเจ้ามาเจ้าปืนพวกกูมีแค่เป็นเซนพวกกูเจอแล้วจะลับพวกกูกเป็คูอพรพกกูเป็นชไม่เป็นอื่นดูไวจะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศัทาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ เฟื่องฟูที่แกนที่โดนพวกกูเ่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอสัตว์ูมือกันโซเดพวกกูเป็นชั้นไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นแตงหนึ่งพูดไงมึงสิงที่ไม่งธรรมาทคือสิ่งที่กูเ่อปีนี้ดูไว้ต้องฟื่องฟูวกูเยกมนี้ไม่สางมาเพื่อกูไอสัวูมือกันโเสุดาระเจไอสัตว์ได้หมดไม่ว่าตำรวจสักแทนสของกูไอสัตว์มึงอยาปพะมาพูไม่งจกการกสุนที่มึงยิงมาเหมือนมัดไอสัตว์กูไม่สุดจะขา

เคยลำบากและลำเค็กูเริ่มกันมาตั้งแต่เนิ่นมีเพื่อนข้างกายคือเรากระจากันจังวะาบกันมาเหมือนข้าแหลงจนกูได้ยเป็นหน้าแกงไม่ประจบประแจงไม่สร้างภาพไม่เคยให้ใครมาทำามาตรงน้มันเ็องใครห้าใครถ่ยไปหน่อผหาเจอไหมครับว่าใครโดนดึงวัดคอยไปเจอแล้วเจอแล้วที่เขาดึงไปแล้วไม่เป็นไรครับพายเก็บไปเก็บยอดไม่รยอดเขายอไปเบเก็บเขยอดไปเลยนะครับ คืออีสปอร์ตล่าสุดพวกกูคุมเกมเดี๋ยววอตติ้งตีพวกกูคุมเองถ้าเป็นสายรอไปเนาะคยบุญเรือเป็นสายอหมดเขาไม่คุยเยอะแล้วพีตเปิดเลนไม่เกี่ยงสายพรับไบอลบุกจะลุยเซิร์ฟและสกัชต่งเสียงไหมพวกกูเนชมไม่เปืนด้วยจะต้องเป็นตหนึ่งพูดมึงถึงจะเชื่อกูสัาคือสิทกูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องูีแกทีโดนพวกกูาจะเรียกว่ากูอ๋อรอ เรียกเราเหรอใช่ใช่ที่เราจะเลือกไอ้เหี้ยมืไฟร่เมื่อกี้ั้างน้าเรียกน้าเรียกคุยครับครับเชิญในสภาเลยครับน้าเรียกคุยครับ เทปปูนนะครับไม่ไม่โอเลยไม่ต้องไม่ต้องรออุ้มขึ้นรถอ่ะคือพอเริ่มติดโหมดเขาโหมดทำไงเาาหเเพราะว่าถ้าเขารู้วิธีการทำงานรถอะเขาจะแช่ส่งไปอะตลอบไที่พี่บอกตอนนี้นอะจะห่อไม่ห่อต้องต้องรังับเว้ยเพราะเราไม่รู้เจตนาอยู่กันครบเลยเอออุ้มก็เอาเลยไม่มีเลยพี่กูตามบอหดทหารบกทหารอากาศ าหารเรือครบีขวาสุดผเนป้าหมุกนึด้วยอหือ่ามึงบอกให้กูดูขวากูดูผู้หญิงก่อนเลยมาับไฟล่านในตัวมึงอ่ะเนาะผมไม่ล่านแต่ใจง่ายเฉยเนาะ ไม่ใจง่ายครับใจง่ายค <c oughs> ใครมีข่าวบ้างพีด่ดูผมตาหดๆนี้ผมก็ไม่หลุดก็อสองศูนย์กับตำรวจบอกกับแก๊งเขาเลยครับทีม่มาเล่นบอลอ๋อเข้าใจแล้ว ใ้่ครับฉบับแบบเร่งด่วนได้ก็คือว่าถ้าเอในการเข้าไฟเนี้ยคือถ้าถติว่าฝั่งฝั่งใครฝั่งึ่งงานเริ่มอุ้ก่อนคู่นะขอแยกเอาแบบนึงแยกเอารั้คู่ค่นก็คือถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเริ่มอุ้มก่อนก็คือตำรวจจะเข้าระงับพื้นที่ทันทีไม่ว่าจะเป็นห่อหรือไม่ห่อครับแค่นี้ยัง พื้น<า>ที่นี่คือรังคับรอบๆด้วยถูกไหมครับไม่ใช่แค่ลังแค่คนเดรอุ้มถูกไหมที่บอกนะเอาต้อครับอโทษครับเออเออลองชี้แจงเรื่องการลังคับนะครับว่าจะรังคับทั้งหมดคนที่มีเรื่องด้วยหรือว่าทั้งหมดเลยใช่ครับอันนี้คือไครับอ๋อเข้าใจแล้วอย่างเออก็ตรงนี้เออสภาครับถ้าเอาหมดเลยอ่ะมันเข้าหมดเลย มันจะดูดูแรงไหมครับไม่ว่าอยู่ก็ก็ก็ไม่ต่างจากการที่ไฟปุ๊บเข้าเลยเหมือนกันครับเพราะว่ามันหิ้วกันแน่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีหิ้วผิดอะไรเงี้ยมันอุ้มกันแน่นอนครับมาถึงไม่ได้ห่อนะถ้าตำรวจบอกไม่ได้หอด้วยใช่ไหมใช่ครับทังหอไม่หอใช่ครับ หรือว่านั่งเราะจากว่าตำรวจจะบอกว่าอุ้มขึ้นรถนะครับใช่ถ้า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 อุ้มแล้วฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววิ่งขึ้นรถแล้วตำรวจจะโฟกัสตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ผมก็เข้าใจว่ามันเป็นเรเบลแล้วก็เป็นโฟกัสเฉพาะคนอุ้มครับโฟกัสเฉพาะคนที่ะเนาะใช้คำว่าเฉพาะคนอุ้มฝั่งตรงข้ามแล้วกันเอาเอางี้จะได้ไอาจารย์สรุปให้คือ อนนี้หน้าที่การเข้าไประงรับแล้วระงับเหตุของตำรวจเนี่ยในแก๊งของเทียนหนึ่งเนี่ยคือเทียเอเนี่ยเขาจะไม่ไประงรับหากมีการล้อวิวาทปกติธรรมดานะครับครับผมเราจะเข้าไประงับเฉพาะตอนที่มีการอุ้มศพทั้งห่อและไม่หอ่อคือ <ผม S 2> ข้าไป, <ผม S 2> ไปคืออุ้มเลืรลง,งข้ามใช่ครับถูกต้องถ้าเกิดมีการอุ้มปุ๊บก็คือเข้าได้เลยทันทีครับเราจะทําแบบนี้มาตรฐานนี้ตลอดจะตามก็จะทำแบบนี้ตลอด เออเจ้ที่ทอ,อุ้มอุ้มนะครับเลยสมมติถ้าเขาอุ้มยกหัผมไปอยู่ข้างหลังก็คือระไครับเลยถูกไหมถูกต้องครับอ๋อคือสรุปแล้วห้ามอุ้มฝั่งตรงข้ามเลยทุกกรณีถูกต้องครับครับนี่คือระงับทั้งหมดเลยนะครับถูกต้องครับแล้วก็หลังจากนี้เวลาที่มีการอุ้มไปไว้ข้างหลังไม่ได้แล้วเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าเราอาจจะให้กันไม่ได้ล้นเนาะเวลาที่แบบผมขอองนนี้เนี่ยผมขอเป็นตำรวจพูดดีกว่าเพราะต้ง ถ้าตำรวจเข้าใจอ่ะพวกผมจะได้รู้ว่าตำรวจเข้าใจครับครับอันนี้มาช่วยอธิบายใช่ใช่ผมเข้าใจสภาแต่ว่าอยากให้ตำรวจอธิบายมากกว่าในเผื่อตำรวจมีมุมมองความคิดของตำรวจไงตำรวจครับครับครับก็เอาเป็นว่าเข้าใจนะโอเคก็คือถ้าถือว่าเริ่มอุ้มอ่ะก็คือระคาร์ทั้งหมดนะครับ หาว่าพวกกูเปลี่ยนกดเอาพวกกูได้เปลี่ยนต้องแบตัวอุ้มยังไงก็แล้วไม่ว่าจะอุ้มไปในพื้นที่ของตัวเองหรือจะอุ้มไปไหนผโอเคครับโอเคครับโอเคแล้วก็ในเรื่องของเลเบลก็คือถ้าถือว่าเอมีเคสห่อหรือว่าเคสคอนบอะไรทํานองนั้นนะครับคือเราจะให้หมอก็คือแนะนําว่าอย่ามาเอย่ามาเอาเพื่อนหรือว่าอย่ามาแบบมาชุบเพราะว่าเราต้องการที่ให้รีเซ็ตกับที่เดิมก็คือที่โรงพยาบาลครับผม นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนทางหมอครับคือคือคุณตำรวจผมเรียนอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับว่าผมเป็นเพื่อนผมอะ่ะผมเห็นอะ่ะผมก็ต้องอยากชุบก็ต้องมีบ้างแหละครับเก็ตแม้บางทีหมอมันก็ไม่ทันอะ่ะเก็ตไหมฮะพวกผมก็ต้องเอากัน ไปไอฮิวมาชุบเองบ้างแต่แต่มันเปิดฟิวไปแล้วก็รับตำรวจเหตุการณ์ตีก็ได้เลยครับเอาเอาเอาฟิวเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันถ้าหมออุ้มอยู่หรือว่าตำรวจอุ้มเพื่อนของผมอยู่พวกผมจะไม่ไปขออย่างนี้ดีไหมแน่นั้นเดี๋ยวถ้าเรื่องนี้คุยกับหมอเลยครับเพราะว่าหมอในการทำหมอในการทำอะไรของหมออยู่ขอทำนะครับแล้วสมมติถ้าเต้นบอกว่าอุ้มอุ้มจากรีวิวแล้วห้ามขอใช่ไหมครับถ้าสมมติศกนั้นเหลือมาสิบวินาทีครับแล้วถ้าจะเอาไปรีเซ็ตจะไปชุบที่ไหนครับจะไปชุบที่โรงพยาบาลแล้วมันจะไม่มันจะไม่ทัััันนนหหหรรรือออเปล่่่าาคคบบไมมมมี้ยถึงใช ใช่ครับต้นน้ำจังหวัดแล้วก็อุ้มอุ้มกับหลวงปครับอัน้นถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าถ้าสมมติถือข้อมือตำรวจเลยหรือหมอแล้วให้พยายามให้พยายามชุบแล้วก็คุมตัวไปเลยก็ได้ครับใช่ครับเดี๋ยวหมอจะไม่อยากให้ถือถือแล้ววิ่งก่อนไม่ไม่แต่คือคือหมอจะชุบขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาไว้ที่เอส่วนหมอก็จะแบกไว้ครับอ่าใช่รับประมาณนี้ครับเพราะผมกลัวสจังต่าถือุ้มเอาเป็นอย่างนี้นะคนตำรวจง่ายๆเลยคือถ้าหมออุ้มอยู่หรือตำรวจอุ้มอยู่พวกผมจะไม่ไปขอโอเคไหมครับ โอเคครับเออหมอกอครับครับโอเคครับโอเคครับตอนวันทีแจงเรื่องการทำงานก็ไดก็ได้เข้าใจของทางหมอ้วยอ่าการดำเนนของหมอครับหมอถ้าเป็นเคสห่ออ่ะหมอจะชุบทันทีแล้วก็เอาขึ้นมือกับโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแต่ถ้าไม่ใช่เคสห่อหมอจะเอาเข้าเมืองนะครับครับแล้วก็เคสที่อยู่ในมือหมอแล้วหมอจะไม่ปล่อย ให้ปล่อยให้แล้วครับครับผมเข้าใจครับอ่าครับผมตามนั้นอันนี้อันนี้เอเดียทราบแล้วใช่ไหมครับเอเดียร่าทราบไหมครับทราบครับทราบครับโอเคครับไอตำรวจผมผมถามนิดนึงสิไอเคสอุ้มเนี่ยคถ้ารถถ้าเรารถไปอุ้มเนี้ยตำรวจจะพาให้เลยหรือเปล่ากรณีรถรถหลุดจเหรอรถตำรวจหลุดเหรอใช่รถพวกผมอะ อ๋อมันต้องอยู่ที่ว่าคนที่โดนจับเขาให้พาวหรือเปล่าครับเพราพาวไปเลยดีกว่าไหมครับง่ายสุดทุกอย่างทุกเคสตีให้มันง่ายสุดครับก็ดีเลยจะได้พาวไปเลยครับจะได้ไม่ต้องมาถ้าเป็นเคสำรวรครับเนี่ยเคสอุ้มเคสอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ตำรวจพาวไปเลยจบนะครับมันจบนะจบ้ไม่ต้องเป็นนั่งไม่รู้ได้วยครับได้ไหมครับตำรวจอันนี้ตำรวจลองไต่ตองดูก็ได้ว่าอันดีไนอเฉยๆนะครับอันนี้เสอฉยๆถ้าสรุปแล้วรบกนประกาศด้วยนะถ้าเกิดไรนครับโอเคครับ อันนี้หมายถึงเคดอุ้มอย่างเดียวนะคุณตำรวจไปแล้วไปแล้วอดเจอไปแล้วเุ้ยไปไหนวะรออะไรอะ่ะออเขาหน้านปเปลียวรู้เรื่ครับตี่เหลืองขออุดกันดะ้วยนะพี่ผมก่อนจะไปไหนไปดื่มน้ำมันที่เด้มผมได้ปะ น้อนมีคนไปเข้าน้ำเปล่าแป๊บนึงเฉยไม่เฉยเข้าน้ำเข้าน้ำเหมือนกันเข้ามันน้ำเหมือนกันแป๊บนึงเึ้นไปไหนอ่ะขึ้นรถเราได้เติมเติมที่เปล่าที่เปล่าหลอนมือหอมือรถข้างไหนมีคนมือมีคนมือรีบไปฉี่ไปขี้เรียบร้อยไปไว้หน่อยไปอยู่บ้านไหนเนีายไอ้ตรงนี้มันตีไม่ได้ครับวะไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ไปฉี่นะเผื่อไม่รู้ได้ยืนตรงนี้แหละใช่ไม่ต้องไปไหนก็ได้ไม่ต้องมูเพราะเดี๋ยวเจอจังหวะมูอะไร I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.